ไปเดิน มา นาง มื้อนี้ฝนตกนะพี่น้องเอ้ย อืม มาเร็วๆเด้อ มาเร็ว ตามแม่มา มาเร็ว อืม ส่งคนสวย มาเดินเร็วๆเร็วๆเดินมาเร็วๆอย่ามานั่งนะคนไปอยากขึ้นห้องคน อ่าไม่ต้องลีลา อืม มาเร็ว โน่ อะไรเป็นอะไรโอ้เปิดนะ สแกนหน้าแล้วเลยบอกเอามาบัดนี้ อืม อืมจักมันยังพี่น้อง <laughs> เอา อืมพี่น้อง กระโปรงก็จักเป็นยังดึงขึ้นดึงลงอ่า ใส่ขาสั้นทับในให้อีกได้ ไปส่งคนสวยแล้วก็พากันมาแวะกินข้าวเนาะพี่น้องเด้อแวะกินอาหารตามสั่งเนาะพี่น้องเนาะ กินอาหารเช้าตามสั่ง เออคือจะกินราดหน้าเส้นใหญ่ก็เลย สั่ง ประเภทกินผัดกะเพราหมูกรอบไข่ดาวไม่สุก <laughs> อ่า
<laughs>
น้องมานาก็ไปโรงเรียนอากาศก็ดีเด้อพี่น้องเด้อ อากาศดี เขาว่าตอนเช้านี่ให้กินน้ำเยอะๆร่างกายจะได้ชุ่มชื่น
ข้างหลังอันนี้เราดีเนาะ มีหม้องเล่นหม้องหยังหลายเนาะ
หืม
ข้างข้างในนี่จะมันดีจังว่ามีหม้องเล่นหม้องหยังหลาย
อืม อากินข้าวน้ำกันพี่น้อง อาหารมาแล้วจ้ะทุกคนราดหน้า อันนั้นคืออะไรคะ
ผัดกะเพราหมูกรอบไข่ดาวเยิ้มๆโอ้น่าอร่อยมากเดี๋ยวดูพี่น้องดูคำแรก
โอ้โห คำแรก จะมืดในเด้อหันไปทางละมืดในได้พี่น้องเอ้ย
มืดเหรอ
อืม
อืม
ไงอร่อยไหม
นะ
อ่าดูเบาเพชรกินไปก่อนเดี๋ยวแซลมอนปรุงก่อนเด้อพี่น้อง
มืดบ่
เออค่ะ มันเป็นได้ดักกัดแซงลงแล้ว
วันนี้อากาศมันจะเย็น
หันมาทางข่อยก็ได้มา เอาเท่านี้แหละแต่ข่อยสั่งจากอัน
ๆแต่เราสีอิ่มบ่ล่ะ
โอ้ย เบิดบอทำถามก่อนมาหมด หมดไหม เอาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ต้องเค็มหมดแล้วเนี่ย
บ่ค่อย
ว่ามัน
ค่อยรู้สึกค่อยจางก็เลยใส่
จางแห้งของข่อย
อืม ว่าก็อยากจางครับ อืม ใช่แล้วเห็ดได้พอดีนะ ดูเข้าไป <laughs>
เจ็ดสิบบาทเนี่ย
อืม มันไปเท่าไหร่
หกสิบ
เห็นคลิปประเทศใดบุอยู่ประเทศนอกบ่ล่ะ คนไทยเข้าไปไทย เขาทอดไข่ใส่หมูสับเนาะ น้ำมันเขาว่านึกว่าน้ำมันเครื่อง น้ำมันทอดเลย
ใครได้ซื้อกินนะ
เขาก็รู้แล้วเขาทายไม่เบิ่ง ทอดออกมา รวด บ่เอาดอก รอมาควรก็
ใครถือเลขลาวเมื่อคืน แปดห้าห้าแปด คอยซื้อห้าสอง ห้าสองหนึ่งมันออกห้าหนึ่งหนึ่งคอยเจ็บใจอยู่กับเศร้าดิ แปดห้าเขาก็ซื้อขอบ่ได้ ลาวเขาบ่ให้
ยังรถทิพล้อเขาเจ้าเลี้ยวบ่วิด
มันสองคันเนอะ
อืมมันบ่วิดทางโค้งกันเขาเลยบีบแตรบอกกัน มันเป็นโค้งหัวมุมนะ เขาเจ้าเลยบีบบอกกัน มันบ่แม่นสิบล้อเด้มันรถ พ่วงยาวๆอะ
เขาเรียกสิบแปดล้อ
อืม แซ่บไปร้านเราครับ ยามใดแซ่บพี่ มากินเด้อพี่น้อง ร้านน้องแพรวใกล้จะไปถึงท่าด่าน เราเฮ็ดแซ่บ ผู้ใดอยากได้ เจาะน้ำบาดาลเราก็เฮ็ดพร้อมเนาะผัวเรา นี่สาวอันนี้บ่ได้มาบริการเฮาเนาะมื้อนี้เนาะ สาวอันนี้
เอากระเพิ่นบ่แม่นที่ยกมาให้
บ่ ปกติแม่นเพิ่นนะ หมูกรอบแล้วก็กรอบไปเลย อืม เอาให้หมด ทุกเม็ด อืม อ่าปวดเจ้า
โอ้ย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 
อืม
อามเลย มันละลื่นเนาะพี่น้องเสร็จอะไร
อืม อืมดูดเลยแต่ว่ามันปรุงได้ของ อ้วนถือเสียมาแล้ว อืมแล้วนี่น้ำ จะดอก แซ่บบ่แม่ อันนี้ยังก็ราดหน้าเดี๋ยวเจ้า ราดหน้าเส้นใหญ่ ลูกค้าแล้วกำลังลังมา
พออะไรอีกแล้วเด้อพี่น้อง เบิ่งหน้าคอยเด้อบัดนี้เด้อพี่น้องเด้อ เผ็ด เสียดายเสร็จมันกินเสร็จมันให้เบิดก่อน อืมแก่สักพักแล้ว
หืม
แก่
โอ้ แก้วมันแข็งเลย
หิวได้สั่นก็กินบ่เบิดกันเลย
เออ แต่เราเสียแบบนี้
คุณยายเราเป็นคนกรุงเทพ
ของยายเนี่ยขึ้นกรุงเทพ แต่เรามาอยู่พี่ พาลูกหลานมาตั้งอยู่พี่เนาะ โอ้ย สถานที่เราก็มันธรรมดาติดถนนใหญ่
เราเลยกลัวคนมุกดาหาร
เออ
คุณตาน่ะเราเป็นหมุกมุกดาหาร แต่มาอยู่น้ำพัว
เออก็เบิ่งแน่มันเป็นตะยูงได้เนาะทำเลที่ตั้งเรา
ทีเราเบิดแต่แถวนี้ทางนั้นนะเราขายเรือแต่เท่านี้แล้วเรา
เออแล้วก็เปิดเผยอยู่นะคุณยายเนาะ
อืม
แต่ว่าพี่น้องว่ามีที่ติดถนนนี่ก็คิดเอารถเด้อถนนสี่เลนเด้อ
เขาขายสิบแปดล้านค่ะ
เออ ที่เราติดถนนสี่เลน
ที่ที่สองไร่ขายสิบแปดล้านบาท
เออมันก็ยังสั่นอยู่แล้วที่ ที่ติดถนนในเมืองนำเด้อ นี่ก็ซ้ำในเมืองเด้อเนาะ คนจีนคนหยังคนต่างเก่งนี่ดีเลยตัวแล้วก็เสื้อสายกินนะเนาะ
ไปแล้วเด้อพี่น้องบ๊ายบาย